สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าพี่เล็กชอบชีวิตตอนนี้มากๆเลย จริงๆก็ชอบทุกช่วง แต่ว่าช่วงเนี้ยของชีวิตเป็นช่วงที่ ได้เรียนรู้ ได้พัฒนาตัวเอง ได้เอาชนะตัวเอง ไม่เอาชนะคนอื่น เอาชนะตัวเอง เอาชนะความขี้เกียจ เอาชนะกิเลส เอาชนะความการผลัดวันประกันพรุ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การออกกำลังกาย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การมีเพื่อนใหม่ๆ การเข้าสังคมใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่เล็กเนี่ย ไม่ค่อยเก่งนะคะ ไม่ค่อยเก่ง อยากจะเก่ง จึง ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้เอาชนะข้ออ้างต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเป็นคนที่ อยากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น อยากจะเป็นคนที่ทุกคนอยากจะอยู่ใกล้ อยากจะเป็นคนที่สำเร็จนั่นเองนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะว่าการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าก้าวข้ามจากสิ่งเดิมๆที่เราทำอยู่เนี่ยมัน ถามว่ายากยากนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้คำถามที่ว่าวันนี้ ตัดสินใจให้ชัดเจน แล้วก็บอกตัวเองโอเค ฉันจะต้องทำได้นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์อะถ้าเราทำได้ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำได้เนี่ย ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้นแน่ๆนะคะ วันนี้พี่เป็นแม่ของลูก2คนนะคะ ลุกขึ้นมาทำตัวเองให้สำเร็จเป็นแบบอย่างให้กับลูกได้เห็น ดีกว่าเราสอนเขา เนี่ยหนูจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ จะดีกว่าไหมอ่ะ บอกตัวเองว่าวันนี้ลุกขึ้นมาทำเป็นตัวอย่างให้ลูกดู เป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นในเรื่องของความไม่ขี้กลัว เป็นตัวอย่างในเรื่องของการสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเพื่อให้ชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ เห็นไหมคะ อากาศดีมาก มาเดินออกกำลังกายเนี่ยนะคะ เอาชนะความขี้เกียจ เอาชนะแบบ ข้ออ้างนะคะ พี่จะใช้เวลาเดินเนี่ยประมาณ1ชั่วโมง 1ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เข้าบ้านไปเรียนรู้เรื่อง mindset นะคะ ไปเรียนรู้ mindset นะคะ แล้วก็ไปทำความรู้จักเพื่อนใหม่ๆ เพิ่ม connection ให้กับตัวเองนะคะ หัดเข้าสังคม เพราะพี่เป็นคนค่อนข้างที่จะเก็บตัว พี่มีเพื่อนในโซเชียลนี่เยอะ แต่เพื่อนในชีวิตจริงเนี่ยมีไม่เยอะนะคะ พี่ว่าเสน่ห์ของการพูดคุยกันกับเพื่อนใหม่ๆ พี่ว่าแบบเนี้ยมันมีเสน่ห์มากๆ แล้วพี่ ไม่เก่งเรื่องนี้ ก็ฝึกแล้วก็เปลี่ยน mindset นะคะ มองหาโอกาสใหม่ๆตลอดแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็อย่าท้อนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย ย้ำนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่วิ่งเร็วเหมือนกระต่าย ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเต่าเดินช้า แต่ขอให้เป็นเต่าที่เดินทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่าจะวันละก้าวก็ตามนะคะ เดินทุกวันสักวันหนึ่งอ่ะ ก็จะถึงเส้นชัยนะคะ เราไม่ต้องแข่งกับใครหรอกนะคะ เราไม่ต้องไปวิ่งเร็วให้เหมือนกระต่ายนะคะ ไปเท่าที่เราไปไหว เป้าหมายเขียนไว้ถ้าไม่ลงมือทำมันก็จะเป็นฝันกลางวันนะคะ มันก็จะคือฝันกลางวัน แต่ถ้าเราเขียนเป้าหมายไว้แล้วลงมือทำ นั่นนะคะคือเป้าหมายนะคะ ไม่ใช่ฝันกลางวันนะ โอเค เพื่อนๆไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เพื่อนๆยังมีพี่เล็กอยู่ข้างๆนะคะ ยังมีพี่เล็กอยู่ข้างๆนะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังเดินตามเป้าหมายความฝันของพี่เล็กเหมือนกันนะคะ เดินช้าเดินเร็วพี่ไม่สนใจอะแต่พี่จะเดินทุกวัน วันนี้มันจะต้องไปไกลกว่าเมื่อวานนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ